เอาครับผมเนาะ
นังคัจฉามิ
ข้าวบุญใหญ่
ว่าบุญใหญ่มื้อนี้
ติสรณคมนังนิธิตัง
โอ้ ไปเรื่อยๆมาแล้วบาดนี้
หากุศลผลบุญอันยิ่งใหญ่
อามะพันเต
ค่ะ
ปานาติปาตา
หาโอกาสนี้ได้ยาก
ค่ะ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผมเนาะ วันนี้ วันที่ยี่สิบ
ปา นาติปาต
หกเนาะ
ยี่สิบหกแล้วพี่น้อง
า
ครับผม
เว
ยี่สิบหกแล้วมื้อนี้ซื้อมาเด้อยี่สิบหกครับ
รมณีสิกขาปะทังสมา
ยี่สิบหกบ่
เออยี่สิ
<laughs>
ธิยามิ
บหกซื้อมาเลย
อืม
อทินนาทานา
เอามาร่วมงานบุญกฐินนะพี่น้องปู่พระ
เวรม
เว
ธาตุใหญ่
รมณีสิกขาปะทัง
เนาะ อ่า
เอา
สมาธิยามิ
ไปบุญแล้วก็ เอฟซี
กาเมสุ
ทุกคนทุกคนเนาะ
ค่ะ
มิจฉ
ที่ร่วม
ทีมงาน YouTube
าจารา
อ่าที่
มหาเฮงพ่อสวัยเตรียมหก
เวร
อ่า
มณีสิกขาปะ
หา Channel พี่น้อง
ครับผม
เป็น
ครับผม
ทังสมาธิ
บักไงเลย เอฟ ซี เฮา
เอาร่วมน้ำกันนะพี่น้องเด้อ
แม่น
กาเมสุมิ
อนุโมทนาเอา
อนุโมทนาเอา
จฉาจา
ผู้ใด
เออ
รา
ทำบุญกันเข้ามา
มีไปว่าความบอกเพิ่นเตรียมไปไว้
มีมีเก้าบาท
เวรมณีสิกขาปะทัง
เอาไปเก้า
ของมีเอฟ
สมาธิยา
ซีท่านหนึ่ง
ฮะ
มิ
อ่ามีเอฟ
มุสาวาทา
ซี ท่านหนึ่งเพิ่น
เก้าบาทบ่
อ่า
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
อ่าสมทบทุนเป็นเจ้าภาพมา
อ่า
สองร้อยเก้าบาท
โอ
มุส
ก็เลยมี
้
าวา
เก้าบาทพร้อม
มีเก้าบาท
ทา
อ่า
เออ
เว
ระบาดนี้คือมีเงินเศษมาสลึงห้าสิบนี่
รมณีสิกขาปะทัง
โอ
ยี่สิบ้ห้าสตางค์
สมาธิยา
โอ
ยี่ห้าบ่นี่
้
มิ
สุราเม
ห้าสิบตังค์
รยมัชฌะปมาทฐานาเวร
เบิ่งคักๆครับ
มณี
เอฟ ซีครับ
ห้าสิบบ่เอากำไว้พี่น้อง
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ห้าสิบบ่
สุราเม
มาของปู่มาพ่อสบายถือกันนะ
รย
อ่าครับผม
มัชฌะปมาทัฏฐานา
อ่าอนุโมทนาสาธุบุญเอาเด้อครับเด้อเอฟ
เว รมณีสิกขาปะทัง
ซี ทุกท่านทุกคน โอ้เปิด
เออ
เนี่ยอยู่โอ
สมาธิ
เออ
วาเนี่ย
ยามิ
โอ้
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะ
เอา เปิดเปิดกันมาทุกคนแล้วล่ะเนาะ ครับผม ให้ เอฟซี ทุกท่าน โชคหมานโชคหมาน
โชคหมัน
สุขติยันต
เออมื้อนี้ปูเพิ่นสิปล่อย
ิ
สาธุ
สามตัว
ฮะ
สีเล
สามตัวเลยบ่
เออปูสิปล่อยสามตัวได้
นะโภค
โอ้
มื้อนี้
สัมปท
ย
เออ
งวดว่าหันไปได้ไดเถอะงวด
า
งวดหันแตกตึ้มหนึ่งสี่
สีเลนะนิพุติยัน
โอ้
ตรงๆเลย
ติ
ตรงๆเลย
สาธุ
พี่น้องเอ้ย
ตัสมาสีลัง
เจ็ดหนึ่งสี่แตกตึ้มสองตัวหนึ่
อืม
วิโสทะเย
งสี่ สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
เอา
อ่าพี่น้องเนาะมวนมวนไปน้ำกันเอาบุญไปด้วยกันครับผมเนาะ เอาพี่น้องเนาะ
สามัคคี กฐินสามัคคีกองกองละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทซึ่งบางเจ้าภาพด้วยกันว่าได้ร่วมกองร่วมต้นเลยทั้งหมดทั้งสิ้น
ครับผม
รวมได้ปัจจัย หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย หกสิบห้าบาท
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุซึ่งแม่นี่ เป็นของกูที่สองตัว
เป็น
ฮะ
ปูอยู่สองตัว
เลขท้ายนี่เป็นเป็นเป็นของกูที่สองตัว้
โอ
แต่ว่าตัวที่สามเป็นตัวกลับ
ครับ
อ่าตัวที่สามเป็นตัวกลับเนี่ย
เป็น
เราว่าเลขท้ายสามตัวนี่ตัวที่สามเป็นตัวกลับสองตัวตรง
สองตัวตรงๆ
เข้าใจไหม
ตัวที่สามเป็นตัวกลับ
มีปากกาแดงบ่
เอาประกาศแดง
ปากกาแดงเขียนเขียน
โอ้ตัวที่สามเป็นตัวกลับ
ฟังคักๆครับพี่ครับ
เอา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 พร้อมยอดพร้อม
ครับผม
หืม
ตัวที่สามเป็นตัวกับสาธุสาธุครับ
นั่นละของกูนะวันนี้
ครับผม
วันนี้เด้ออันนี้เป็นกฐินคือ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย หกสิบห้าบาทซึ่งยังไม่รวมแล้ว ในในที่ยังไม่รวมมีอยู่
ครับผม
ประมาณหนึ่งหมื่นบาท หนึ่งหมื่นเลยไปก็เดี๋ยวท่าน ที่เราร่วม ก็จะเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่นอะไรเนาะเพราะว่าเลขที่เราร่วมหลักหมื่นอยู่ หลักหมื่นอยู่ นะ หลักหมื่นเป็นหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้าบาทนั่นแหละ ตัวนี้เด้อ ตัวนี้เด้อ นี่แหละคือตรงเด้อตรงตรงได้นี่เขาเรียกฝันได้เนี่ย
เลขเลขปู่นิมิตฝัน
ครับผม
จากฝันฝันฝันกลางเว้น
โอ้
ฟันกันเว้นเนี่ย
ฝันกลางวัน
ฝันกลางวัน
เนี่ยฝันกลางวัน
ฝันคือจังวังหันบ่ปู
ฝันเห็นตั้งที่แล้วเป็นคือนี่แหละ
โอ้แดงจึ้งคืงเลย
ฝันเราไปไป เพื่อให้ไปต้นไม้
ครับ
ก็เลยไป ไปแล้วไปเยี่ยวในพ่อนี่พ่อธรรมดาเนาะ
ครับ
ฝันไปว่ามีต้นไม้ไงต้นต้นสะแบงต้นนี้ หรือต้นซาก ไปเยี่ยวเข้าไปเยี่ยว ปรากฏเห็นไปเป็นฝาเอ็มร้อยเด้อ
ครับผม
ครับ
ฝาเอ็มร้อยแล้วยกขึ้นมาเบิ่งเลย อยู่ในเอ็มร้อยกับแดงนี่คือตัวเนาะ
โอ
ไม่ได้เปิดเองนี่นี่ฝันเนี่ย
้ ครับ
ฝันกลางวัน
ฝันกลางวัน
อื
ครับพี่ครับ
ม
โตนั่นเลยนะ
โอ้นี่คือ
ตัวนี้ตัวนี้เนี่ย
ชุดตรงเลย
จ้าตัวนี้เลย
ครับผมสุดตรงเลย
โอ้
มันเข้ากับเลขกฐินได้นี่มือนี่
มาใกล้ มายอดใกล้เคียงกับยอดกฐิน
หกหกเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดครับพี่ครับ
เออเข้ากับเลขกฐินเลย
ครับผม
อืม
อ๋อพี่น้อง
สามตัวตรง
เลข ในฝันน่ะที่นี่หยิบไปไปร้อยเป็นมาเบิ้ง
ครับผม
ไปเยี่ยวไหม
ครับ
ไปเยี่ยวในพุ่มไม้ต้นไม้ใหญ่
ครับ
ครับ
ก็เลยหยิบขึ้นมาเห็นไปเห็นฝาอยู่ร้อยเปิดเปิด
เห็นตัว
ทิ้งไปแล้ว
ครับ
อันในฝันเปิดทิ้งไปแล้วมาเบิ้ง
ครับผม
มาเบิ้งก็เห็นแหละเห็นตัวนั้นแหละ
ครับผม
เก้าเจ็ดหก
อืม โอ้
เก้าเจ็ด
สามตัวเลยตัวแดงยิ่งครึ่งได้ตัวหนังสือ
แดงแดงกับไฟร้อยแล้วแดงเนาะในในฝาอ้ยู่ร้อย
โอ ครับผม
เออนั่นแหละคือฝัน
โอ้พี่น้องเอ้ย เอางวดที่ผ่าน
เอาตัวเดียวนั่นละ
ครับผม
เอาแคปหน้าจอ
ตัวนี้แหละ
ต้องเอาหลาย
ครับว่าต้องเอาหลายเนาะ
แคป
มัน
ปูเนาะ
แคปหน้าจอแคปหน้าจอ
เข้ากันแล้วนี่ เข้ากันแล้ว
ครับ
ครับผม
ครับผม เออนั่นแหละตัวนั้น
เออ
แมนเราก็เคยมาหาอยู่
เต้
ตัวนั้นละ รองรองนายกรองนายกตำบลท่าน
ครับครับเอฟซีครับ
ตำบลนี้ยังนะ
หาหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้ครับ
เราเราเป็นรองนายก
เอาพี่น้องเนาะสามตัวพระอาจารย์เพิ่นฝันนิมิตงวดนี้เนาะ
เออฝันกลางวันฝันกลางวัน
ซึ่งตรงกับเลข
อ่า
อ่าหาง
ฝันกลางวัน
ฝันกลางวัน
จ้าฝันกลางวัน
โอ้
ครับผมฝันกลางวัน
เดี๋ยวก่อนก็ฝันขึ้นได้หนึ่ง
แต่ก่อนฝันกลางคืนแต่มื้อนี้แต่เดี๋ยวนี้ฝันกลางวันมาผม
จ้า ฝันมือ วันที่ วันที่เท่าไหร่วันที่ยี่
ครับ
มื้อนี้ยี่สิบหกเนาะ
ครับผม
ฝันวันอาทิตย์นะนะวันอาทิตย์ขึ้นไปนะ
ครับ
ครับ
วันอาทิตย์ขึ้นไปประมาณสิบเก้าหั่นละ
ครับ
ครับผม
สิบขึ้นไปนะนั่นแหละฝันมื้อนั่นแหละ หลังจากที่มาหาปูมื้อนั่นเลย
โอ
หลังจากที่มาหาปูมื้อนั้นมาวันที่ยี่สิบหกค่อยเอานะ
้ ครับผม
นั่นแหละหลังจากมื้อนั่นล่ะ ก็ฝันเลย
ครับผม
นั่นแหละ เอาตัวเดียวเท่านั้นล่ะ
โอ้ ตัวเดียว
เออเฮ็ดไปเฮ็ดมาเลย
ครับหมุนไปอยู่หันแล้ว
อ่า
เออ
ครับ
คือเก่าเลย
หมุนยังหมุนหันแหละ
คือเก่าคือเมืองงวดที่ผ่านมา
แม่น
แต่ว่าตัวตรงๆก็คือชุดนี้
แต่ว่ามั่นใจทั้งสามในวันนี้
ฮะ
มั่นใจทั้งสามเลยเนี่ย
สามตัวเลย
อืม มั่นใจครับ
โอ
มันปั่น้นั่นเนาะถ้าเป็นแบบนี้ว่า แต่ว่าสามตัวคิดว่ามา
ครับ เอา
เพอๆกับที่มาสองคือเขาหั่นละ
ก็มันก็ตัวเดียวกันนี่แหละเนาะอาจารย์เนาะเพราะว่านั่นกลับหัวกลับไทยอยู่นี่
ตัวเดียวกัน ตัวเดียวกัน เออเราเราพาย
เป็นเจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เออ
แม่
ครับมีแค่นั้นครับแต่ว่าเท่ากับขั้นเอาหัวขึ้นเก้าเจ็ดเก้า
อ่า
เหมือนกับกฐินกองละหนึ่งร้อยเก้าเก้า
<laughs> อ๋อพี่หรอ
หนึ่งกับเจ็ดคล้ายๆกัน
อ่า
เอา
โอ
เอฟซีไปห้มุนเอาครับ
เนาะ แม่นบอก
ครับผม
แต่ว่าก็ก็บอก
โอ
ก็ก็บอกคือ
้ โอ้
คันคืออาจจะเป็น
คือ
แต่ขันเบิ้ลนะให้เบิ้ลแปดแปด
แปด
โอ้ถ้าเบิ้ลคือแปดแปด
ถ้าเบิ้ลเบิ้ลแปดแปด
เบิ้ลแปดแปด
ถ้าเบิ้ลเบิ้ลแปดแปดถ้าครับถ้าเบิ้ลคือตัวนี้
ครับ
ครับผม อืม
ตัวร่องเลย
ครับผม
ครับผมแต่ว่าจริงๆคือตัว
นี่ตัวนี้ตัวเด่น
คือตัวตัวชุดฝัน
ไม่งั้นฝัน
เลขชุดฝัน
ชุดฝัน
อ่าพี่น้อง เนาะ เอาสามตัวนี่เท่านี้แหละ
เอาซ้ำนี่แหละ
เอาสามตัว
อ่าเนาะที่เขากับเขาคือเก่าคืออาหัน
เออแมน แมน
ตรงๆเลยหนึ่งสี่นะงวดที่ผ่านมาเนาะอันนี้ก็มีแค่นี้แห้งง่ายก็เก่า
แมนครับ
แห้งหน่อยก็เก่าอีก
เออ
พี่น้อง เนาะ
ครับ
ไม่แน่อาจสามตัวจะมางวดนี้
ครับผม
อ่าเด้อพี่น้องเด้อขอ
เอฟ ซี กลับไปหมุนเอาเนาะครับเนาะ
ครับผม
แต่ตัวนี้ว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้
เจ็ดหก
ตัวนี้แหละตัวร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ ครับผม
เจ็ดหก ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาพี่น้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอา
มันเข้ากันเป๊ะเลย
สุด
ครับ
โอ้
เข้ากันกับยอดนะครับ
ยอดเข้ากับต้น
ยอดหาง
เนาะยอด
เออครับ
แมนยอดหางยอดหาง
ยอดกฐิน
ครับยอดเข้ากันพอดีเลยครับที่
อืมตัวนี้ตัวฟันได้นี่ตัวนี้ฟันได้ตัวนี้ตัวเลขกระถินแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออ
ครับ
เอาตามตัว
ครับผม
พิษตาตัวนี้กับตัวนี้ฮอนเด้
โอ
แม่นบ่ล่ะถ้าร้องตัวนี้มาอยู่นี่ดูโอ้ย
้ เออ
ห้อง
ครับผมเออ
ตามที่จริง
คนลุกยาบยาบเลย
ตามตามตามที่จริงก็น่าจะลงเก้าเนาะ
เออ
ส่วนมากเนาะแต่ว่าทำไมมันลงอย่างนี้เนาะ
แม่น จังว่าคือลงหาวันเดียวครับเออ
<laughs> เออพี่น้องเอ้ยจังๆเลย
เพิ่นก็บังไว้แน่ล่ะ
ครับผม
อืม
เพิ่นก็จะบังเอาไว้แน่เขาพิจารณาเน้นๆหนัก
ครับผม
ครับ ให้
ๆให้เขาบ่แม่นให้เขามักง่ายเกินไปเขาไต่ตอง
ครับผม
ไต่ตองดูที่ว่าที
ครับ
อืม เนาะครับผมพี่น้องเด้อ สายเสียงให้จักหน่อยสายเสียงจักหน่อยเน้นเน้นจะว่าท่าใจ
ครับ
เนาะ
เข้าคำหัว
อ่า
เอ้ยยอดยอดเต็มเต็มเรียบร้อย
เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เอ้ยบ่แล้วจักเที่ยจักถ่ายรูปตัวไหนแล้วเที่ยแท้วะนี่
แล้วแล้ว
รวมหมดกับบัญชีไปนี่
แล้วรวม
เนี่ย
เอาเฉพาะยุนี่ ต้องเอาเฉพาะยุนี่เนาะ
ครับผม
อันนั้นมันไม่เอามารวมกับยาวามันแหม ถือว่ามาที่หลัง
อันนั้นยอดหนึ่งตั้งหาก
แม่ถือว่ามาที่หลัง
เอาหนาน้ำบ่
เอาหมดเลยแต่ว่าตัวนี้ไม่มีสิทธิ์แล้ว
ครับ
ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์
ส่ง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 ให้คุบปุ้ยวะ
ครับ
ทรงทรงคุกเวลละเราให้ทรง
ครับผม
อ๋อพี่น้องเนาะ
ได้แล้วครับบัดนี้ครับ
ชัดเจนเนาะ
เออ
ส่งมาให้เราไปด้วย
นี่แหละ
เอ
กันทุกคน
อ
ครับเด้อ
ตัวนี้กันกันแล้วก็
ครับ
กันตัวร้องตัวร้อง
ครับผม
ตัวร่องตัวกันเอาไว้นะครับเนาะ
ตัวร่อง
ขามาเปาก็มาแปดแปด
อ่า
ที่ครับ
อืม
มาแปดแปดเลยครับเด้อที่ครับ
คือระหว่างสองตัวนี้มันมันบ่ยากดอก
ครับผม
บ่ได้ลงทุนหลาย
แมนแมนปู
ถ้าผู้จะลงทุนหลายคือลงทุนแต่สปอร์ตนี่แหละหังลงหนักๆบ่ได้ให้ญ่
โอ เออ
นั่นบ่ล่ะ
<laughs> เอา จังๆเลยพี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อเนาะเป็นเลขนิมิตเลขฝัน ฝันกลางวัน
อืม
ฝัน
ฝันกลางวัน
ฝันกลางวันฝันว่าไปเห็นฝาเอ็มร้อยมีตัวเลขตัวแดงจึงครึ่งเลย
ก็ ก่อนจะกลับ ก็ขอให้ไปจุดธูปคือเราเด้อ ก่อนจะกลับ
จุดถูก
จุดธูปบอกเก้าครับ
แม่นจุดธูปอยู่บอกคือเราเด้อ
ครับผม
คือก่อนเขาจะกลับเมื่อเขากับ
ครับ
ผู้ก็บอกว่าให้จุดธูปบอกไปแน่
ครับผม
ครับ
บอก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เจดีย์ล่ะ
อ
ก่อนืเขาจะกลับ
ม
ครับ
ขอพรเพิ่นล่ะ
ครับผม
ขอให้สำเร็จผลอย่างนั้นล่ะ
อืม เนาะสำหรับตัวเลข งวดนี้ เอาไปพิจารณาดู
มันมันหนึ่งสี่ด้วยเนี่ย มันมันหนึ่งสี่เนี่ย
อ่า
พักก็ยังแล้ว
เอา แคปหน้าจอด่วนได้เพียงเด้อสำหรับ อ่างวดประจำวันที่หนึ่งนี่ ขอให้มีโชคมีหมาน้ำกัน
ค่ะสวัสดี
เนาะครับผมสวัสดีครับ